ค่ะในคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการพิสูจน์ทฤษฎีบทที่บอกว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามจะเท่ากับสองมุมฉากค่ะ ค่ะจากรูปและทฤษฎีบทที่กล่าวถึงความสัมพันธ์ระหว่างขนาดของมุมที่จุดศูนย์กลางกับขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมนะคะ เราก็จะได้ว่ามุมสองเนี่ยเป็นสองเท่าของมุมหนึ่งค่ะ และมุมสามเนี่ยก็จะเป็นสองเท่าของมุมสี่ค่ะ อ่าเราก็จะมาเขียนกันนะคะ ก็จะได้ว่ามุมสองเท่ากับสองเท่าของมุมหนึ่งและมุมสามเท่ากับสองเท่าของมุมสี่เนื่องจากมุมที่จุดศูนย์กลางจะมีขนาดเป็นสองเท่าของขนาดของมุมในส่วนโค้งของวงกลมที่รองรับด้วยส่วนโค้งเดียวกันค่ะ เมื่อเราสังเกตนะคะ เราก็จะเห็นว่ามุมสองและมุมสามเนี่ยเป็นมุมรอบจุดศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะได้ว่ามุมสองบวกมุมสามเนี่ยก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบค่ะ ซึ่งเมื่อมุมสองบวกมุมสามเนี่ยเท่ากับสามร้อยหกสิบ นั่นแปลว่าสองเท่าของมุมหนึ่งบวกกับสองเท่าของมุมสี่ก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบเช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะได้ว่าเนื่องจากมุมสองบวกมุมสามเท่ากับสามร้อยหกสิบ เพราะว่าขนาดของมุมรอบจุดศูนย์กลางเนี่ยเป็นสามร้อยหกสิบองศา จึงได้ว่าสองเท่าของมุมหนึ่งบวกสองเท่าของมุมสี่เนี่ยก็จะเท่ากับสามร้อยหกสิบองศาเช่นเดียวกัน เนื่องจากมุมสองเนี่ยเท่ากับสองเท่าของมุมหนึ่งและมุมสามเนี่ยก็เท่ากับสองเท่าของมุมสี่และเมื่อเรานำสมการนี้นะคะหารด้วยสองทั้งสองข้างของสมการ เราก็จะได้ว่า ดังนั้นมุมหนึ่งบวกมุมสี่เท่ากับสามร้อยหกสิบองศาหารด้วยสองซึ่งเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศานั่นเองค่ะ จึงกล่าวได้ว่าถ้ารูปสี่เหลี่ยมใดๆนะคะเป็นรูปสี่เหลี่ยมแนบในวงกลม แล้วจะมีผลบวกของขนาดของมุมตรงข้ามเนี่ยเท่ากับหนึ่งร้อยแปดสิบองศาหรือสองมุมฉากนั่นเองค่ะ